ครับ สวัสดีครับ พบกับรายการแก๊งโดนัทนะครับนะอันนี้ก็ part สองเลยนะครับ คลิปแรกรู้สึกว่ามีคนดูแค่สี่คนนะครับ ช่วยๆกันดูหน่อยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเมืองครับเพิ่งสร้างเสร็จแมปแมปนะครับเมื่อกี้ครับ ไปไปไป บ้านเห็ดเหมือนเดิม อย่าไปสนใจเลยครับ
นี่เหมือนเดิม
นี่ยังเหมือนเดิม อย่าไปสนใจ
เอ่อไปทางนี้
ไปอย่างนี้ไปอย่างนี้แม่ง อ่า นี่ก็เป็นที่อ้าวเฮีย เอ็น พี ซี หายเสกดิเสก โอเค ตรงนี้ก็เอาไว้ขายข้าวนะครับ เก็บตังค์ครับ เก็บตังค์ขายข้าว ขายพวกผักแครอทนะครับ โอเคโอเค ไปไปไป
มีบ้านแอน
บ้านแอดมินครับ นอนนอนฟรีครับ ไม่ว่าหรอกอาจจะโดนแอดมินแกล้งบ้างครับ ถ้าตุ๋ยเข้าบ้านนะครับ
ขนม
นะร้านอะอะอะไรอะร้านขายขนมนะครับ
ขายขนม นี่คุกกี้
คุกกี้ ขนมปังเอาขายขายได้ตังค์ครับ อันนี้ซื้อแล้วแดกครับ
ช่างมัน
ช่างแม่ง ไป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 
นี่
เอ้ก็ที่ enchant ครับ ฟรีครับ เดี๋ยวผมทำที่ปั๊ม อี เอ็กซ์ พี ให้ครับ ยังไม่ลง plugin supply เลย เดี๋ยวค่อยลงที่หลัง อันนี้ก็ร้านค้าพัฒนาเอาเอาเอาหาย
เซเว่นก็พูด
เอาเซเว่นครับ อ่า พัฒนามานิดหน่อยครับ ของขายครับ เพิ่มอันนี้ขายเก็บตังค์นะครับ เซิร์ฟเราไม่ไม่เป็นอะไรนะ อ่าแบบแบบอ๋อ ตังหาง่ายครับ ตังหาง่าย
ไดมอนด์
diamond เอ้ย เพชรเพชรทองทองโกโกเหี้ยไม่รู้ iron เออเออนั่นแหละ หรือเหล็กอ่ะ อันนี้ skeleton ครับ อันนี้ น่าจะเหมือนเดิมเหมือนเดิมอ่ะ
เรื่องเดิม
นั่นแหละ ไอ้นี่อะไรอ่ะ บ้านใครเนี่ย
น้องเฟียสน้องเฟียส
น้องเฟียสครับ โอ้โหครับคุณเฟียสครับ อ่า ทำเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยไปเถอะ โอ้โอ้โอ้ อันนี้ก็เป็น อ่า เออจุด เออไม่ใช่จุดศูนย์กลางครับ จุดริมครับ จุดริม เป็นคอนโดง่ายๆ เรียบๆครับ เดี๋ยว เดี๋ยวแจกของครับ ที่นี่แจกของฟรีครับ เมื่อถึงวันกิจกรรมนะครับ อ่า ลงไปลงไป โอเค ลงไปก็นอนฟรี เอาเหี้ย เอ็น พี ซี ไม่ฆ่าอีกเหรอ บอกให้แม่งมาฆ่าดิ พิมพ์ เร็วเร็วเร็วขึ้นขึ้นขึ้น โหตายยากไม่ต้องฆ่าแม่งหรอก เดี๋ยวให้เดี๋ยวค่อยให้เฟียนมาฆ่า ปิดปิดโอเค โอเค ไป
ไปไหนอ่ะ
เอาไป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 ฆ่า creeper ดิ <laughs> เอ้ยผมยังไม่ลง plugin ที่มันบึ้มแล้วมันพื้นไม่แตกนะครับ
จัดการเอง
โอ้ยเร็วเร็ว เอาเลยหนึ่งสองสามโจะอ่า ระวังบึ้ม ไปไปไปโจะอ่า โอ้มันจะบึ้มยากอ่าโอเคอ่าโจะอ่าไป โจะอ่าตาย โอเคโอเคพอพอพอไม่ต้องฆ่าเสียวเสียว โอเคปกติแล้วตรงนี้เนื้อหมูครับฟันเฟครับฟันเฟเอ้ยมี
เนื้อหมู
spawn ป่ะวะ
นี่ไงจุดสปาเรา
ไม่ไม่ spawn spawn หมูอะ
ไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มีไม่มี
มีจุดสปา
นี่จุด spawn ครับ spawn อาจจะพังๆบ้างนะ เบะตัวไหนมาเบิ่มครับผมฆ่าเอ้ยผมแบนนะ นะกติกาเอ้ยกติกาหรือกฎของเซิร์ฟเรานะครับอยู่อย่างมีความสุขนะครับพอเพียงครับอย่าคิดอะไรมากนะครับ
หมดแล้ว
นะหนึ่งครับใช้เอ็กเรย์ตามบายครับเอาไว้หาแร่ครับเผื่อแม่งไม่มีคนอะไรนะเผื่อเป็นคนขี้เกียจหาแร่นะครับ ลง mod เอ็กเรย์เลยนะครับ ต่อมานะครับก็อ่า อย่าด่ากันมากๆนะครับด่ามากเดี๋ยว ผมจัดการแบนคนนั้นเลยนะครับ อ่าอันดับสามนะครับห้ามพังบ้านอื่นนะครับถ้าถ้าพังนะครับให้ถ่ายรูป หรืออ่า action นั่นแหละถูกแล้วหรือถ่ายวิดีโอส่งมาทางกลุ่มของเรานะครับเดี๋ยวเราจะ แบนคนนั้นให้นะครับโอเคครับอ่ากดกดกดสี่กดสี่
ห้ามโกง
ห้ามเอ้ยมันโกงอยู่แล้วมันใช้เอ็กเรย์ขนาดนั้นน่ะโอ้โห คือ ห้ามแกล้งกันมากเกินไปนะครับถ้าแกล้งมากเกินไปให้คนนั้นแจ้งมาแจ้งไม่ใช่ให้คุณแจ้งชื่อคนนั้นที่แกล้ง เรามากๆนะครับแจ้งมาเลยครับเดี๋ยวผมแบนนะครับ
พอละ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวรอใช้เดี๋ยวเดี๋ยวรอใช้เน็ตบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะจะ
โนไอพี
เปิดโนไอพีครับอันนี้ปล้นปล้นเน็ตบ้านอื่นๆมาใช้นะครับเนื่องจากจนครับตังไม่มีครับตังไม่มีเดี๋ยวหาตังก่อน <laughs> ครับบายครับ